สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ เนื่องจากช่วงนี้นะครับ COVID ได้ระบาดไปทั่วโลกนะ ผมจึงมีวิธีการเตรียมตัวก่อนออกจากบ้านมาให้คุณผู้ชมดูนะครับ ข้อที่หนึ่งครับ ออกจากบ้านเมื่อจำเป็นนะ สังเกตอาการตัวเอง หากมีไข้ปวดศีรษะปวดเมื่อย ครั่นเนื้อครั่นตัว มีน้ำมูกไม่ควรออกจากบ้านนะ ข้อที่สองนะ เตรียมหน้ากากสองอัน แอลกอฮอล์เจลใส่หน้ากาก ผ้าครอบปากจมูกและกระชับใบหน้าตลอดเวลา เดินทางหรือเลี่ยงการอยู่ในที่แออัด สาม ล้างมือก่อนและหลังใช้ส้วมให้ปิดฝาชักโครกก่อนกด สี่ เมื่อขึ้นยานพาหนะไม่เอามือสัมผัสใบหน้าอยู่ห่างผู้โดยสารอื่นอย่างน้อยสองเมตร หลังลงจากยานพาหนะให้ใช้แอลกอฮอล์เจลล้างมือ ห้า กลับบ้านล้างมือก่อนเข้าบ้าน หลังเข้าบ้านชำระร่างกายหากสมาชิกมีอาการต้องสงสัยให้กักตัวอยู่ที่พักอาศัย หก สัตว์เลี้ยงไม่ควรปล่อยนอกบ้าน หลังจับสัตว์เลี้ยงให้ล้างมือ ไม่ควรหอมจูบกอด ครับ สวัสดีครับ